สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนนงนุชรีสอร์ทนะครับเผอิญเราเที่ยวสวนนงนุชเราก็เลยมาหาที่พักนะไม่อยากจะเดินทางไกลอันนี้ เราจะมาแนะนำที่พักก่อนเราอยู่กันที่สวนนงนุชรีสอร์ทนะครับเป็นประเภทห้องที่อยู่กับติดกับสวนน้ำ พอเด็กๆขอมาเลยอยากเล่นสไลเดอร์นี่ดูนะครับภายในห้อง ห้องกว้างมากเลยนะครับเนี่ย มี3เตียงนะมี3เตียง ดูนะครับ วันนี้เราจอง2ห้องนะทริปนี้มีคนมาเที่ยวด้วยกันเยอะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องกว้าง ดูในห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำเป็นสัดเป็นส่วน เป็นตู้อาบน้ำนะครับดูว้าว เป็นฝักบัวนะครับแต่ไม่มีน้ำอุ่นหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้ลองนะอาจจะเป็นน้ำร้อนแบบ รวมก็ได้นะครับนี่เป็นผ้าเช็ดตัวให้มา ห้องใหญ่ครับห้องใหญ่ ถ้ามากันห้องนี้จะรองรับคนผู้ใหญ่3ท่านนะครับ โดยไม่จำกัดหรอกถ้ามีเด็กด้วยเขาก็จะ มีเด็กมาเพิ่มหรือว่ามีคนมานอนพักเพิ่มก็จ่ายเป็นเตียงเสริมไปตอนนี้เรามาดูนะ นอกชานระเบียงโอ้โห ใหญ่มาก โหระเบียงนี่เชื่อมไปหมดเชื่อมต่อกัน เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวเราไปตามหาเด็ก เฮ้ยเด็กๆไปไหนเนี่ย อ๋อเขาทำระเบียงเชื่อมนี่สามารถเปิดไปหายังโซนอื่นๆได้ตอนนี้เรามาก่อนใครเลยเรามาเช็คอินก่อนใครเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวในสวนนงนุชกันโอ้โห ใหญ่มากครับ ดู เราพักอยู่กันที่ชั้น3นะนี่มองลงไปไม่ได้สูงมากหรอก แต่ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้เขาสูงนะ ตอนนี้ ฟ้ากำลังครึ้มเลยอ่ะดูสินี่คือสวนน้ำข้างล่างครับ ว้าวความจริงเนี่ยเราอยู่ชั้น1กันก็ได้นะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เด็กๆยังไม่วอนที่จะเล่นน้ำนะครับ อ๋อ โอ้โหดูต้นไม้เขาสูงสูงนะ ดูเป็นสระว่ายน้ำ ยาวแต่ไม่รู้ว่าล้อมรอบเปล่าตรงก็จะมี มีสไลเดอร์เห็ดด้วยเดี๋ยวตอนเย็นมาเล่นดีกว่าเอ๊ะตอนนี้เด็กๆไปไหนเนี่ย โอ้โห ชอบใจระเบียงจริงๆแนะนำเลยนะครับใครที่จะมาเที่ยวสวนนงนุชนะไม่ต้องไปหาที่พักไกลเลยเนี่ย มาที่นี่เลย นะ มาที่นี่ได้เลยเนี่ยพัก นะครับอันนี้เป็นห้องพัก รีสอร์ทในส่วนของ ติดกับสระน้ำนะครับแล้วมันจะมีติดกับ ทะเลสาบอีกเยอะแยะเลยติดกับสวนเยอะแยะเลยนะ มี3ชั้นนะ ไปตามหาเด็กๆกันก่อน เด็กๆอยู่ไหนนะนี่เราเดินมาอีกห้องหนึ่ง ระเบียงต่อกันมีปลั๊กไฟให้ชาร์จแบตโทรศัพท์ นี่ โอ้ถูกใจถูกใจถูกใจ ระเบียงไม่ได้รอบนะแต่ว่า โอ้โห สุดๆ <laughs> มากัน6ท่านนะอยู่ห้องเดียวกันก็ยังได้เลยนะ ก็จ่ายเป็นเตียงเสริมเพิ่มไปไม่แพงครับอยู่ไหนเอ่ย อุ๊ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง อันนี้อีกห้องหนึ่งนะครับนี่มีตู้เย็น มีแก้วน้ำมีตู้เสื้อผ้า นี่มีชุดกาแฟตามมาตรฐานเลย ได้ยินเสียงเด็กๆแล้วได้ยินเสียงเด็กๆนี่ตู้เย็นมีน้ำให้3ขวดครับแล้วก็มีน้ำที่ไม่ได้แช่เพิ่มเติมอีก2ขวดนะ เอ๊ะเด็กๆไปไหนนะ เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแน่กระเป๋ารถขาไถของใครเอ่ยเนี่ยฮะ ไปตามดูรีวิวที่ผ่านๆมาได้นะครับ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวไปดูไดโนเสาร์กับหนูใครน่ากลัวกว่ากัน <laughs> ดูสิเป็นไงบ้างห้องถูกใจไหม
ชอบมาก
ชอบมากเลยอ่ะ
ใหญ่มากพี่จ๋าลูกกระโดดอ่ะ
เดี๋ยวกลางคืน เดี๋ยวเราจะไปสำรวจรอบๆที่พักเรากัน โอเคไหม มาถึงเราก็ต้องล้างตัวล้างเหงื่อใครก่อนเลยนะ ดูแม่หนูแม่หนู ดู ไปเลย ไปเลยมาแล้วว้าย ว้ายไม่แรงเลยอ่ะ ไหนไปขึ้นอีกอันหนึ่งสิอีกอันหนึ่งสีขาวไป ไปสีขาวเลย
Oh no!
เอามันผลลงมาก่อนให้มันผลลงมา น่า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กลัวน้อง
ดูสิเราจะลงไปหาดิจ้า ไปหาดิจ้าไปหาดิจ้าไปหาดิจ้า ไป กันว้าว
น้องคุณเอาเปล่า
ตรงนี้
เอาเปล่าเอาเปล่า
ตรงนี้
ฮะ
พอแล้ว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 คุณจะตรงนี้
เอาพอแล้วพอแล้ว เอาโอเคโอเค
จับไม่นอนจับไม่นอนจับไม่นอนนะ
ดังบุ๋มบุ๋มบุ๋มเลย มาเล่นใต้เห็ดมาอะไรแล้ว มาเล่นอันนี้บ้างแล้ว ฝนตกฝนตกฝนตก ฝนตกแล้วฝนตก <laughs> จ้าเอ๋ ไปนู่นแล้วพี่ปันไปนู่นแล้วไปหาพี่ปันกันไหม ป่ะเดี๋ยวก่อหลังเตี่ยป่ะก่อหลังเตี่ยป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลึกหรือเปล่าแล้วเตี่ยดูให้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ลึกเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย อุ้ย ลึกนะอุ้ย อุ้ยนี่มานี่แล้วนี่มาอยู่กับเตี่ยมา
ไม่กลัว
ได้มาสิ
ลึกลึก
เอาละครับตอนนี้น้องปันผลกำลังจะ ฝ่าคลื่นมาเนี่ยนะ เร็วๆได้ไหมไหวไหมไหวไหม มาเร็วๆเร็วๆเร็วเกาะมา มันแรงมากเลยใช่ไหม น้ำตรงนั้นแรงมากเลยใช่ปะ ต้องตีขาแรงๆบ่อยๆสับบ่อยๆ คว้าอะไรก็ได้นะอย่าให้จม ยืนละยืนได้อันนี้เป็นเก้าอี้นวดแต่ก็ลึกนะ ก็นวดเอวเนี่ยใต้น้ำใต้น้ำตรงนั้นสวยดีเป็นดอกไม้ ยืนได้ไหม
ไม่จมเอาห่วงยางไว้ เออ ต้องให้
ไหน เห็นไหมล่ะยิ้มได้ละยิ้มได้ละ
มีคุณทำได้ มีคุณทำกะห่วงยางไว้ เออเก่ง
มาแล้วตอนนี้เรากำลังลอดถ้ำ โอ้ เรากำลังลอดถ้ำครับ ปันผลแต่ว่าหนูว่ายตรงริมริมดีกว่าเวลา เกาะจะได้เกาะได้โอ้ออกมาล่าตอนนี้เราลอดใต้สะพานมาแล้วเป็นไงเริ่มสว่างแล้วเห็นไหม มาเลยครับมาเลยมาเลย โอ้น้องคุณสู้สู้น้องคุณสู้สู้น้องคุณสู้สู้
ไม่จับหนูอ่ะ
ต้องจับทำได้มีคุณทำได้
น้องคุณสู้สู้ครับน้องคุณสู้สู้
ถ้าพี่ไปยังไม่ได้จับเลย
หรอ
ใช่
แนวฝึกตีขาเรื่อยๆ
เตะขา
มาเลยครับมาเลย เห็นไหมเห็นไหมมานี่มานี่มาหาเนี่ย <laughs> มาเลยครับมาเลยมาเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยอุ้ย <laughs> รู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง
ยังไม่รู้สึก
รู้สึกไงบ้าง
ไหน
อ่ะเอาดิเอาดิ <laughs> รู้สึกนะ เอาขา ไหนข้างล่างมันมีอะไรข้างล่างเดี๋ยวดำน้ำลงไปดูดิ สบายนะเป็นไง จักรจี้ไหม เอาใหม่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  เตี่ยไปเหยียบตรงกลางมาดีเลยอ่ะลองดูดิ นี่ตรงนี้มี ที่นั่งพับ มันเป็นที่นั่ง พักรบเลยพบรักเอาอีกแล้ว แน่ โอ้นั่งสบายอเล็ก โอ้ ตรงนี้สามารถนั่งคุยเล่นกันนั่งแบบแช่น้ำไปตลอด แต่เว้นระยะห่างไว้ด้วยนะครับ
Okay.
ครับผม
เอานะ เตรียมตัว
เร็ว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 ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ โอ้มันหัวได้3เลยชนะเลยเห็นไหม ตอนนี้เรากำลังมาสำรวจนะครับสำรวจเส้นทางที่เราจะไปกินข้าวเช้ากัน จากที่พักนะครับ
ดูได้ไฟ
เป็นไงบ้างครับ ระหว่างทางเราปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเรามีเสียงสวดมนต์ตลอดเวลา นี่
ต้องใส่พระให้บุญเรามั้ง
เดินดิ ใช่นี่อ๋อนี่สวนกระถางที่พี่เขาบอกเห็นไหม โอ้โหเหมือนรายการ เหมือนรายการสำรวจบ้านร้างนะทำอย่างนั้น <laughs> ดูสิเห็นเขาว่ามีเรือถีบด้วยนะ
หมดแล้ว
ไม่รู้เรือถีบจอดอยู่ตรงไหนอะเล็งเขาไว้เผื่อ มาแต่เช้า ได้เปรียบ เป็นไงบ้างสนุกไหมสำรวจตื่นเต้นไหม
สำรวจแค่นี้เหรอ
โอ้โห มันมืดอะสิเรามองไม่เห็นอะ น้องคุณกลัวป่ะ ถ้าหนูล่วงไปนะหนูล่วงไปหนูโดนปลาช่อนกินเลยล่ะ ระวังออกมาห่างๆหน่อย ให้เด็กๆเขาดูเมื่อกี้เดินไปเห็น บ่อปลาช่อนยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเลยเห็นไหมฮะน้องคุณเห็นบ่อปลาช่อนใช่ไหมครับ ตื่นเต้นเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปดู
เขามีดอกภาพบอลส้นอยากด้วย
เอาอาหารสีเม็ดสีไปให้ปลาช่อนยักษ์นะ เขาจะได้ออกมากิน ก็ขอบคุณมากครับก็พอกันแค่นี้นะครับสำหรับคืนนี้ ก็จะกลับที่พักละอาบน้ำนอนแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าพาเด็กๆไปกินข้าว แล้วก็จะเข้าไปในสวนนงนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเช็คเอาท์ตอนช่วงเวลาเที่ยงตรง กลับกรุงเทพ โอเคครับ เช้านี้เรามากินอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติกันนะครับ ในสวนนงนุชเข้ามาเขาก็จะ ทำสติ๊กเกอร์อย่างนี้ให้เดินเลยนะ แล้วก็มีถาดแยก แต่ละคนนะครับ ให้มารับอาหารอยากกินอะไรก็แวะตรงสถานีนั้นนะ เดี๋ยวไปดูอาหารในตู้กันครับ มีสลัดผักสารพิษนะครับ อันนี้ปลูกเองใช่ไหมครับที่นี่ครับอ๋อ อันนี้มีขนมครกไข่นกกระทานะครับ โจ๊ก แล้วก็ปาท่องโก๋ นะให้บริการชอบอันไหนก็หยุดที่ตรงนั้น อันนี้ชุดกาแฟนะครับ น้ำส้มนม อันนี้ส่วนบริเวณที่นั่งกินนะครับ กว้างขวาง เช้านี้ก็แดดอ่อนๆนะ ตื่นมา อันนี้ตรงวิวตรงบริเวณ ที่รับประทานอาหารเช้านะครับ ห้องอาหารพลับพลึง วิวก็จะเป็นสวนหินแล้วก็เป็น สระ เรือถีบนะครับ แล้วก็มีปลาช่อนยักษ์ด้วย ตรงนั้นเป็น ห้องพัก อีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็นวิวอย่างนี้ตอนคืนคงจะสวย ก็ถ้าใครชอบแนวที่พักแนวนี้นะครับ เราจะไปเที่ยวกันแล้วเราก็จะแนะนำ ให้มาพักกันไม่แพงนะครับ สำหรับครอบครัวสะดวกปลอดภัย ใกล้ที่เที่ยวด้วยก็คือสวนนงนุชนะ คือยังไม่ต้องออกไปนอกข้างนอกเลยเราเที่ยวอยู่แค่ในสวนนงนุชนี่ก็ แจ่มโบ๊ะละนะครับ ถ้าใครชอบ คลิปแนวนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันที่อื่นเนี่ยเราก็จะ นำเหนอ ให้พวก แฟนคลับต่างๆที่สนใจนะครับ มาพักกันได้เลยนะเป็นไงหนูเห็นไหมหนูเห็นสระข้างล่างไหม
พี่จ๋าพี่จ๋า พี่
โอ้มันตื่นเต้นตื่นเต้น
จ๋าหนูจะบอกให้ หนูจะบอก
ตื่นเต้นเติม S ด้วยนะเขาตื่นเต้น
ให้ว่าถ้าเราอะสามารถมาครอบครัวเยอะได้
ใช่เพราะห้องเขาสามารถจุได้เยอะนะฝากกดกระดิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและติดตามผลงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปันคุณทีวี